I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching.
โอเคครับ อันนี้ก็คือ ประตูระบายอัดน้ำกลางคลองครับ ก็เขาเรียกกันตรงนี้นะ แต่ผมส่วนใหญ่ผมจะเรียกประตูน้ำใกล้แยกหนองอ้อ ใกล้สี่แยกหนองอ้อครับ อันนี้ขอโทษทีเคลื่อนเร็วไปนิดนะฮะก็ ห่างจากสะพานคู่เมื่อกี้ครับประมาณ100 เมตรนะครับ ไม่ถึง100 เมตร สภาพฝายก็นี่ฮะ นี่เลยน้ำรู้สึกว่าน้ำมาเยอะนะ น้ำแรงครับ เปิดน้ำแรง เนี่ย จุด สองฝั่งข้าง หน้าบานนะครับ อาจจะประมาณนี้เลย น้ำสวยนะผมว่า พรุ่งนี้เจอกันครับนะท่านไหนสนใจทักทายได้ครับพรุ่งนี้เจอกันครับหน้าบาน แล้วก็ จากหน้าบานก็จะมีจุดตรงเนินดินตรงที่สีแดงๆครับก่อนถึงสะพานก็สามารถลงได้อีกจุดหนึ่งนะฮะ ลงหน้าดินได้เลย แล้วก็ใต้สะพาน2จุด ตรงนี้ถือว่า TN1 ครับ เหนือบานตกได้ หน้าบานตกได้ ท้ายบาน แล้วก็ใต้สะพาน2จุด ก็เป็นจุดที่น่าสนใจที่หนึ่งนะฮะ ถ้าน้าได้ลองดูตกดูครับ ก็ มีลุ้นนะผมว่า โอเคครับ เดี๋ยว เดินข้ามไปดูบานฝั่งนู้น วันนี้วันที่ 23 เมษายน 2563 นะครับ เนี่ย สภาพมีร่มไม้เนี่ยฝั่งนู้นก็จะมีร่มไทร ฝั่งนี้ร่มไทรคู่ครับ ก็บรรยากาศดีครับ สถานที่ตก จุด นี่ครับ สภาพหมายก็ประมาณนี้มีร่มพัก มีจุดก็มีร่องรอยข้างหน้าเข้ามามีน่าจะตกนะผมว่ามีปลาลุ้นเข้าอยู่นะ พรุ่งนี้เจอกันนะครับนะฝากหมายนี้ด้วยครับ จุดที่1นะผมเรียกจุดที่1จุดที่2ท่าลง แล้วก็หิ้วงามปากพิง4ประตูเลยครับ ยาวๆไปเลยครับ โอเคครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับน้าต้น N2 ครับ เดี๋ยวหาหมายมาสวยๆมาฝากครับผม โอเคครับ อันนี้ก็สภาพหน้าบาน อีกฝั่งหนึ่งที่ผมจอดรถ เนี่ยน้ำ สภาพน้ำ มีลุ้นฮะผมว่านะพรุ่งนี้เช้า ต้องเจอครับพรุ่งนี้เช้าวันที่ 24 เมษายน 2563 นะ วันนี้ 23 มาดูสภาพไว้ให้ว่าประมาณนี้ครับผม ท้ายบาน ทุกจุดในเส้นคลองชลประทานครับ ถ้าขยับจุดดีๆเจอตัว นับว่าเป็นร้อยๆหมายครับ ถ้านาๆที่ชื่นชอบในการตกปลากดนะฮะ อาจจะไม่ไซส์ใหญ่มากถ้าแจ็คพอตก็เจอใหญ่ครับผมก็เคยเจอใหญ่เหมือนกัน ก็ถือว่าสนุกครับ จุดนี้ก็นะฮะสองฝั่งท้ายกันครับ มีร่มไทร เราก็เลือกตกได้เลยครับจะเลือกตกบานไหนนี่ก็สภาพตอนนี้ ท้ายบาน นี่ฮะ นี่ครับนะ จากใต้สะพานฝั่งซ้ายมือมีหนึ่งจุด แล้วก็นี้แยกหนองอ้อนะครับ มันจะเป็นสะพานสองสะพานแล้วก็มีตอม่อประมาณอย่างเงี้ย สภาพน้ำผมว่าโอเคนะมีลุ้นอาจจะมีตัวละเพราะว่า มันมีสภาพ น้ำมาใหม่แต่ว่ามันไม่ขุ่นมาก ประมาณนี้ฮะสามารถเนี่ยตกได้ แล้วก็ซูมไปใกล้ๆก็คือมันจะมี มันจะมีฟองน้ำขาวๆเห็นไหมฮะนี่นะฮะ ลักษณะเนี้ย ให้นาๆเขาวิเคราะห์เองละกันผมถ่ายบรรยากาศให้ละกันว่าประมาณนี้ เนี่ยโอเค นะฮะ เราจะเคลื่อนกล้องเร็วไปเปล่าไม่รู้ นะครับ ก็จะมี น้ำใต้สะพาน นั่นเนี้ย บรรยากาศแบบนี้แล้วก็ เหนือสะพานไปจะเป็นประตูน้ำเดี๋ยวจะผมพาไปดูว่าลักษณะบานเป็นยังไง น้ำยังไม่ขุ่นมากครับก็ยัง มัวมัวน้ำไม่ขุ่น ไม่แดงฮะแต่ว่า อาจจะมีลุ้นครับ ลักษณะน้ำฟองน้ำ เนี่ยมีฟองน้ำมีฟองอากาศ นะ โอเคเดี๋ยวไปดูหน้าบานกันครับ สวัสดีครับนะ นี่ก็ อยู่หน้าบาน นะเห็นน้ำตรงนู้นไหม ดูซูมได้ปะไม่ได้นะ ก็โอเคครับ มีปลาออขึ้นเหมือนมีปลาขยับ ตรงนี้เหนือฝายนะฮะ ก็มีตัวขึ้นอยู่เหมือนกันผมว่า มีลุ้นครับปลากด นะสภาพบาน บานแรก บานที่สอง น้ำกำลังสวยครับ แต่ยังไม่แดงนะ นะก็วิเคราะห์เอาครับก่อนออกหมายครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กด subscribe ให้หน่อยครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำ รีวิวนี้ต่อครับผม นะ ลักษณะน้ำ จุดนี้ก็ปลอดภัยครับมีที่จอดรถสะดวกสบายครับเนี่ย จอดรถได้ยาวๆเลยครับสองฝั่ง โอเคครับฝากผลงานด้วยครับผมน้าต้น N2 ครับผม